ยกที่ 3ครับ ยกสุดท้ายคมเพชรแฟร์เท็กซ์ ดาเลโรแล้วโอ้ยคมเพชรโดนเหมือนกันครับโอ้ยยก 3ยก 2นี่คมเพชรได้นับนะครับเอาแต่ยก 3เลยแม่มีแลกกันมีเสียวนะครับ แม่คมเพชรก็แม่ ดวลกันเดือดเลยครับ โรแลนด์รอนนี่ก็พยายามที่จะเอาคืนนะครับไม่ถอยเลยครับ คมเพชรพยายามย้ำยางนะครับยก 2นี่เตะเจาะยางได้นับไป คมเพชรยังสาวหมัดเข้าไปแม่โรแลนด์เนี่ยมันยาวกว่าครับยิงหมัด 1-2 คมเพชรก็ต้องอันตรายเหมือนกันแต่ ยังไงก็ต้องลุยครับนี่ อ๋อห้ามหักล็อกนะครับ มวยไทย คมเพชรต่อยขวาไปยังไม่ค่อยเต็มนัก แต่เจาะยางอ๋อโรแลนด์นี่ อ้าวกรรมการนับอีกครับ ยก 2ได้นับยก 3ก็ได้นับอีก โซ่ครับคมเพชรเดินเข้ามาสาวหมัดสาว จะเอาให้ได้นะครับคมเพชรจะได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้ยก 3ยก 2ได้นับแล้ว ยก 3ได้อีกนับหนึ่งคะแนนไม่ต้องพูดถึง แต่ระวังคมเพชรมา นี่ไม่ได้มีอะไรครับพอโดนนั้นปั๊บจะลงยัง คมเพชรต่อยคมเพชรต่อยขวา โรแลนด์ก็ลงไป นับอีกนับที่ 2สองนับครับ ไม่เอาก็ไม่เอาครับหันหลังหนีครับ ไม่เอาครับคมเพชร น็อก ไปในยกที่ 3ครับยกสุดท้ายแม่ ประสบความสำเร็จสักทีนะครับ ไม่เอาเองครับไปหันหลังเลยครับ หันหนีนะครับยก 2ก็ได้นนไปนับหนึ่งนน เจาะยางนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา โดนยกต้นยกนี่คมเพชรโดนหงายเหมือนกัน โดนขวาครับเข้ามาจะโดนเข่าโดนขวาสวนลงไปนับ อันนี้เหมือนกับไม่เอานับ 2นี่คือ อ๋อนี่อันนี้อันที่ 3เลยครับ โดนไปก่อน ฟังประกาศผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ
Your winner, by way of technical knockout,